อันนี้นะนิดเดียว เดียวอะ จริงเหรอ
ร้านไอติม
ร้านไอติมใช่แบบ
ไอติม homemade อันนี้อะไร
อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ข้างล่างเป็นอัญชันมะนาว
และข้างล่าง อันมะนาวน่ากินมากเป็นสีสีม่วง
แต่ เดี๋ยวจะลองกินอัญชันมะนาวก่อนเพราะว่า ไม่เคยกินมาก่อน มันดูแบบ
ๆน่าจะคล้ายๆแบบมะนาวแต่ว่ามีความอัญชันด้วย
ฉันกลัวมันจะหก
ให้ลองช้อนดิ
นี่อัญชันมะนาวมีความม่วง อ่ะชิม
อืม อร่อยปะ
เหมือนน้ำอัญชันมะนาวเป๊ะ อะไรเดี๋ยวเรามาชิม ราสเบอร์รี่จ้ะ ราสเบอร์รี่เป็นรสที่เรากินอยู่แล้ว
เซ็ตผิวนะ เออไม่เป็นไรกินแค่สายยาก
วันนี้อะไรวันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อย
<laughs>
ก็ชอบอันนี้มากกว่า
เอาไว้รอบหน้า
รอบหน้ามากินส้มยูสุ ทำได้ อร่อยเธอ
อืม
ราสเบอร์รี่อร่อยจริง